เทศบาลท่านปลัดน้ำทิพย์สิงห์ตากล้องนะคะที่ขึ้นมาให้มอบรางวัลเดี๋ยวเรียนเชิญผู้เข้ารอบทั้ง4ท่านตรงกลางเวทีเลยนะคะขยับมาได้เลยนะคะให้ท่านคณะกรรมการนะคะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมความงามได้ชื่นชมความงามนะคะของผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง4ท่านนะคะ และก็รอบต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการรอบของการตอบคำถามนะคะโดย ผู้เข้าประกวดนะคะทั้ง4ท่านจะเป็นผู้เลือกซองนะคะเพื่อที่จะได้ทราบว่าจะได้รับฟังคำถามจากคณะกรรมการท่านใดนะคะโดยเราจะเรียงจากหมายเลขลำดับน้อยไปหามากจะเป็นผู้เลือกก่อนลำดับน้อยที่สุดก็คือหมายเลข3นะคะหมายเลข3ตามด้วยหมายเลข4หมายเลข9และหมายเลข10คุณตุ๊กจำได้ไหมคะท่านไหน <laughs> หมายเลข3ยกมือหน่อยค่ะหมายเลข3ท่านนี้ค่ะมาค่ะ หมายเลข